ส่วนเย็นวันพรุ่งนี้เตรียมมาสนุกไปกับรายการทำอาหารระดับโลก Top Chef Thailand สองพันยี่สิบสาม ที่หน้าจอช่อง เจ็ด HD ค่ะ รับประกันความยิ่งใหญ่สังเวียนการแข่งขันสุดอลังการของเชฟมืออาชีพ ที่จะมาชิงความเป็นหนึ่งในสายอาหาร ด้วยการตัดสินอย่างตรงแรงและดุดันของ สี่ กรรมการ เชฟแพมพิชยา เชฟต้นทิติด เชฟอาร์ตสุภามงคล และเชฟวิลแมน เรียกว่ามาแบบ full team งานนี้จะโหดกว่าทุกครั้งที่เคยมีมาแน่นอนค่ะ
ก็จะมีความสนุกที่มากยิ่งขึ้น ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ความโหดยังโหดเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
มันไม่เหมือนเดิมครับโหดกว่าเดิมครับก็ก็ง่ายๆ คืออาหารทำออกมาแน่นอนนะครับต้องต้องอร่อย ผสมผสานที่อาหารที่มันกินไม่ได้ให้เราให้เราให้เราชิมอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ อย่างนี้สมมติเราเจอนะครับจะเรื่องใหญ่แน่ๆ
คาดหวังไว้สูง เพราะว่าผู้เข้าแข่งขันแต่ละท่านก็ มีฝีไม้ลายมือ พวกเราก็ลับฝีปากรอไปแล้วครับ
บอกไว้ได้เลยว่าแค่ฉากแรกก็ อ้าปากค้างทุกคนบอกเลย
เปิดสนามการประลองด่านแรกบนเกาะส่วนตัวที่จังหวัดตราด ให้เหล่าเชฟผู้เข้าแข่งขันทั้ง สิบหก คน ได้พิสูจน์ฝีมือและทดสอบความแข็งแกร่งของร่างกาย บุกน้ำลุยทรายทำอาหารกันท่ามกลางอากาศร้อนระอุ รวมถึงยังมีอีกหลายเซอร์ไพรส์ที่คาดไม่ถึง บอกเลยว่าเชียร์กันมันตั้งแต่ อี พี แรกเลยค่ะ
เรียกว่าเหมือนมาอีกระดับหนึ่งละกัน มันก็เป็นความคาดหวังของหลาย ๆ คนนะ รวมถึงตัวพลอยเองด้วย แล้วก็ไม่อยากให้เสียชื่อนามสกุล MasterChef เหมือนกันค่ะ
ก็เป็นพี่ใหญ่สุดในนี้ ไม่เป็นลมก็บุญแค่ไหนแล้ว <laughs> แก่เนาะแต่ว่าเราก็เก๋าพอสมควรทำยังไงก็ได้ให้เราฆ่าไม่ตาย
อ๋อเราก็มีประสบการณ์การแข่งมาเยอะพอสมควรครับ ก็คิดว่าเราจะเอาชนะคนอื่นได้ครับ
เกี่ยวกับเรื่องหน้าตาด้วยไหมหน้าตาดีกว่า
หน้าตาไม่ไม่เกี่ยวครับ <laughs> โอ้ยฝีมือยิ่งกว่าหน้าตาอีกฝีมือยิ่งกว่าหน้าตาอีก
อย่ามาลุ้นว่าใครตกรอบดีกว่า มาลุ้นว่าใครจะเข้ารอบกันดีกว่านะครับ และใครจะเป็นคนสุดท้ายใน Top Chef
จะเดือดขนาดไหนอยากให้มาลุ้นไปพร้อมกันเริ่มวันอาทิตย์ที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้ เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.